อ๋อเหรออ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
พี่ทวน ท่านแค้นข้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ข้า อ๋อเหรอ ทำไมเจ้าโง่อย่างนี้ ที่ข้าต้องด่าเจ้าเพราะกลัวว่ามู่หยงฟู่คิดว่าข้ายังรักเจ้าอยู่ กลัวเขาจะฆ่าเจ้า ข้าอยากช่วยเจ้านะ
ที่ท่านพูดเป็นความจริงเหรอ
ความรักที่ข้ามีให้กับเจ้า มันยังเหมือนกับวันที่ข้ามอบดอกไม้ให้กับเจ้าไม่มีเปลี่ยน
งั้นก็ดี ข้ารู้ว่าหัวใจของท่านยังมีข้า ท่านไม่เคยลืมข้า
ข้าไม่เคยลืมเจ้ามาก่อนเลย ข้ายังอยากใช้ชีวิตอยู่กับเจ้าในสวนดอกชาจนตายนะ อ๋อเหรอ
อยู่ กับ ข้า จน ตาย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ มู่หยงฟู่ ไอ้คนสารเลว เจ้าคิดฆ่าแม้แต่พ่อของตัวเอง จะทำให้ท่านน้าเจ้าตาย เจ้ายังฆ่าลูกน้องที่ซื่อสัตย์กับเจ้าอย่างเหี้ยมโหดอีก2 คน เจ้ายังเป็นคนอยู่หรือเปล่า
ตัวเจิ้งฉุน เจ้ายังมีหน้าบรรดาข้าอีกเจ้าก็ไม่ดีไปกว่าข้าเท่าไหร่หรอก เพื่อราชบัลลังก์ที่ไม่ใช่ของเจ้า เจ้าทำให้ผู้หญิง4 คนต้องตายเพราะเจ้า จะบอกให้นะ หากว่าวันนี้เจ้าไม่ยอมสละราชบัลลังก์ให้กับพ่อบุญธรรมข้า ข้าจะฆ่าเมียหลวงของเจ้าอีกคน
มู่หยงฟู่ อย่าแตะต้องแม่ข้านะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
ท่านแม่
ลูกอี้
ลูกอี้
ท่านแม่ท่านพ่อเป็นอะไรหรือเปล่ามู่หยงฟู่ทำอะไรพวกท่าน
จะพูดถูกแล้วข้าเป็นคนฆ่าพวกนางเอง